ดีดด้วยดิ โดนอันนี้พวกพี่โดนตัวไหนกันมาครับ
ไม่แรงหรอกครับ แต่ว่า ออกช้าคนเดียวอ่ะ เพื่อนยังมาไม่ถึงอ่ะอยู่ข้างหลังอะครับเออ เหงาเหงาเลยเนี่ยโอ้โหขนาดออกทีหลังเพื่อนนะเนี่ยเกินไป
ผมว่าผมจะขึ้นเป็นหกเจ็ดชักเดิมนะทุกคนใครที่อยากดูคันนี้เป็นหกเจ็ดชักเดิมก็คอมเมนต์บวกหนึ่งมาเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็อีกเช่นเคยสายคือเก่าสิบเอ็ดโมงพี่ก็ไปเลยว่ะเฮ้ย คือตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะไอ้ช้างเหงา ไอ้ช้างเหงาตลอดงาน อ่ะขี่ประมาณนี้แล้วกัน ส่องก่อนส่องก่อน เฮียอยู่ปั๊มเงียบกิ๊บเลยว่ะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ประมาณบ้านฝั่งกันนะครับทุกคน ไอ้เหี้ย ไปลูก ไปลูกไปด่วนลูก เราจะเคว้งคว้างอย่างนี้ไม่ได้ลูก เฮียขยี้มากก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีก เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนส่องดูปั๊มนี้ก่อนไอ้เหี้ยไปทีละปั๊มแล้วกัน เออ เพื่อนทิ้งไอ้ยางหมดเลย ไม่รู้ขี่ตามเพื่อนทันไม่รู้คนไม่มีเพื่อนกูก็ใส่คนเดียวนี่แหละนี่แหละ ไหนซิ่งดูดิห้าเก้าแล้ว ไปแล้วเจ้า ยังไม่ได้ขี่นานว่ะ หมอบคนเดียวก็หมอบแล้วเขาก็ว่ากูเป็นบ้าเนี่ย ทุกคนคิดว่าหน้าไมค์ประมาณร้อยยี่ จี พี เอส ประมาณเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะดูจ้ากูจะตามทันเพื่อนหรือเปล่าไปแล้วจู ไปเรื่อยละกัน ขี่แบบเหงาเหงา เอ๊ะ ก็ใครที่สนใจอยากจะได้สเต็ปห้าเก้าชุดนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ประมาณร้อยหกสิบปลายๆนะครับทุกคน เออที่ผม test มานะประมาณหนึ่งโลวิ่งอยู่ร้อยหกสิบปลายผมว่าร้อยเจ็ดสิบอะมันมันได้เลย แต่ว่ามันต้องไล่อีกนิดหน่อย ใครอยากได้ชุดนี้สเต็ปนี้ก็ ทักมาได้ที่เพจผมได้เลยทุกคนเราปล่อยนะเราปล่อยนะสเต็ปเนี้ย ผมอยาก up ไง ผมว่าผมจะขึ้นเป็นหกเจ็ดชักเดิมนะทุกคนใครที่อยากดูคันนี้เป็นหกเจ็ดชักเดิมก็คอมเมนต์บวกหนึ่งมาเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะ หกเจ็ดชักเดิมหกเจ็ดชักเดิม กูอยู่ไหนนี้ แต่ทุกคนเราสอบถามกันว่าเพื่อนเราอยู่ไหน นี่ทุกคนน่าจะอยู่โค้งข้างหน้านี้ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ก็ คือผมจะให้หมดเลยนะทุกคนตั้งแต่เสื้อลูกฝา แคมสปริงวาล์วอะไรก็คือเอาไปยกใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ ไปทั้งแบบว่าลิ้นทั้งหัวฉีดอะไรด้วยก็คือไปครบครบชุดเลยนะครับนอกจากท่อทุกคนผมเอาอยู่ที่หกพันหกพันห้าแล้วกันเออใครที่อยากได้ชุดนี้ ทักมาได้เลยที่ เพจเพจเรานะทุกคนชุดนี้หกพันห้านะก็คือได้ลิ้นหัวฉีดอะไรครบหมดเลยอะ เอาไปใส่ได้เลยคอลงคอลีดอะไรมีให้หมดทุกอย่างนะครับทุกคน แผ่นไฟบงไฟเบอร์ครบนะครับ เอาไปเฟืองบิดโค้งบิดแคมอะไรได้เอาไปเสียบใส่ได้เลยใส่ใส่รถชักเดิมได้เลยนะครับใครที่เป็นเครื่องเดิมนะครับก็แค่เอาไปคว้านแข้งนะครับทุกคนเอาแข้งเดิมมาไปคว้านเพราะว่าปอกเราทำมาค่อนข้างที่จะหนาเอาไว้แบบ ให้มัน safe safe รถด้วยนะครับทุกคนเอาไปใส่ก้านเดิมได้เลยนะครับสเต็ปนี้นะห้าเก้าชักเดิมสี่วาล์วนะครับ หกพันห้าร้อย ติดต่อมาได้เลยชุดนี้แหละชุดในคันนี้เลยเราให้ยกเซตไปเลยเออ ยังอยู่ไหนกันวะ ไปแล้วเจ้า ผมคิดว่าตั้งหมาผิดไปฟันหนึ่งก่อนทุกคน <laughs> กำลังหายนิดหน่อยปกติมันจะแบบว่าเร็วกว่านี้นะแต่ในเกียร์แต่ละเกียร์มันจะรวบรวมกว่านี้อันนี้ยาวไปหน่อยวะ ตั้งหมาผิดได้เลยฟันหนึ่ง โอ้โห ขนาดซิ่งมากครับยังไม่ทันเพื่อนเลยเฮีย ไปโจ้โอ้ ขยี้หน่อยขยี้หน่อย เห็นหลังหรือเปล่าโอ้โหหลังก็ยังไม่เห็นเลย อะไรครับ เอาไปแบบซิ่งๆแล้วกัน โอ้โห หมอบคนเดียวกูก็หมอบอะครับ ไอ้บ้าเอ๋ย ใส่ทุกเนินเทิร์นทุกโค้งอะ ไอ้เหี้ย กูขี่เร็วนะนี่ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ผาสละโสดว่ะทุกคน ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าโค้งนี้ไม่ใช่โค้งนี้ดิขึ้นโค้งนี้แหละ ผมว่าโค้งนี้ต้องเจอ เจอหรือเปล่าวะ โอ้โหโหโห เจอหรือเปล่า อ่าจ้าเอ๋ โอ้ เงียบกิ๊บว่ะ เย้ เด็กๆกันวะเนี่ย โอ้ขี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะหรือเขาไปอีกทางหนึ่งวะ กูเปิดเปิดดูดีกว่าไหม เขาไปบางแสนหรือเขาไปพัทยาไปเนี่ย เปิดดูดีกว่าวะเฮ้ยเอ้ย เพราะว่ามัน เริ่มจะไม่ใช่ อ้าว ไอ้เหี้ยจริงว่ะทุกคน กูว่าแล้วไอสัตว์กูขี่มาคนเดียวตั้งนานเขาอยู่ข้างหลัง เฮ้ย พ่อง ไอ้เหี้ยกูก็ซัดเต็มที่เลย กูมาเต็มบบเลยอ่ะไอ้เหี้ยเขาอยู่ข้างหลังทุกคนเขาอยู่ยูเทิร์นไหนก็ไม่รู้ยูเทิร์นบ้านฝางข้างหลังอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูว่ากูซัดมาเต็มบบเลยกูทำไมกูไม่เห็นสักทีวะโครงไก่อะไรจะแรงขนาดนั้นวะ เออ เหี้ยอยู่อยู่ข้างหลังกันหมดครับน้อง <laughs> ทุกคนดูดิ พี่เขาเพิ่งเลี้ยวเข้ามานะครับเออคือผมคือผมเลยมาก่อนอ่ะเออ ดูเอาละกัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่ากูขี่ตั้งนานทำไมกูหาไม่เจอสักทีวะ โอ้ที่ไหนได้ก็อยู่ข้างหลังครับเออ กูก็ซิ่งจัดกูไปคนเดียวเลยดิ โอ้โห กูว่าแล้วทำไมมันทะเม่งทะเม่งวะถ้ากูไม่ เอามือถือมาดูดิ ไปทุกคนเพื่อนๆมาแล้วโอ้โห หลอกเราขี่คนเดียว อ่ะรอเล่นหน่อยเว้ย เอาละผมว่าจะจะใส่กันแน่ โดนโกงอ่ะ รอหลอกพี่หน่อยดีวะพี่ชาย แน่ แต่ละคนแบบว่าจอมอ่ะ เอ้ยไหลมาอันนี้ไหลอ่ะอันนี้ไหล ดีดไหมดิ โดนอันนี้พวกพี่โดนตัวไหนกันมาครับ น่าเกลียดอ่ะ